รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมคุณผู้ชมครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเจอเด็กนะฮะต่างจังหวัดที่มีความสามารถหรือมีพรสวรรค์เรามักจะเปรียบพวกเขาเป็นช้างเผือกวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับช้างเผือกกลุ่มหนึ่งหรือโขลงหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามีความสามารถเหลือเกินนะครับเพราะพวกเขาเหล่านี้สามารถที่จะไปคว้ารางวัลนะครับได้ถึงระดับโลกกันมาแล้วนะฮะจะเป็นใครและจะสนุกสนานสักแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็มานั่งอยู่กับอาจารย์สกลแล้วก็อาจารย์สุภรัตน์ธรรมวงศ์แล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไงมาไงถึงได้เข้าไปร่วมแข่งขัน
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือว่าเราเองเนี่ยเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะแล้วก็มองเห็นว่ามันเป็นเทคโนโลยี
ครับ อือฮึ
ทำอย่างไรถึงจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กในภาคอีสานซึ่งถือว่าเป็นเด็กบ้านนอกนะคะ
ครับ
ได้มีโอกาสเรียนรู้ตรงนี้เนื่องจากว่าเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นโลกปัจจุบันของเด็ก
ครับ
และก็ของ มวลมนุษย์ในโลกนี้นะคะเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันเป็นอันตรายเราใช้หุ่นยนต์ทำงานแทน
อือฮึ ใช้ควบคุมแทนเรา
ใช่
ฮะก่อนที่เราจะไปลงลึกกันนะครับว่าโรงเรียนไปสร้างชื่อเสียงอะไรกันมาอีกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลูกชายนะครับหัวแก้วหัวแหวนของอาจารย์ทั้งคู่เป็นเด็กที่เขาเรียกว่ามีปัญหาสมาธิสั้น
สมาธิสั้น ครับ
อาจารย์เล่าถึงลูกชายหน่อยครับ
นะ ตอนที่เราที่เขายังเด็กนะยังเล็กอยู่เนี่ย ทางเราไม่ทราบว่าลูกเป็นสมาธิสั้นนะครับ
ฮะ
เนื่องจากว่าเราไม่เคยมีความรู้ด้านนี้เลย
ครับ
เราเพียงแต่รู้ว่าลูกเราน่ะซนผิดปกติคือซนกว่าลูกชาวบ้านที่ควรจะซน
ชอบปีนป่าย
ชอบปีนป่ายเล่นไม่รู้จักลื้ออะไรอย่างนี้นะครับ
ครับลูกชายของอาจารย์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เด็กสมาธิสั้นธรรมดาธรรมดาทั่วไปเพราะว่าทุกวันนี้นะฮะผู้ชมแหมอยากจะอวดนะครับขออนุญาตอวดแทนอาจารย์นิดนึงว่าตอนนี้เรียนอยู่เมืองนอกด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมเรียนอยู่ที่ประเทศ
สวิตเซอร์แลนด์ปริญญาโท
ครับผม ปริญญาโทแล้วนะครับแล้วก็
เรียน Master Composition for Film and Multimedia เป็น Sound Design
อือฮึ
ครับ Sound Design ที่ลงภาพยนตร์
ครับผม
ครับ
ทีนี้
นั่นคืองานของเขาครับ
กว่าที่จะเลี้ยงลูกไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคต่างๆนานามากมายอาจารย์ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ยังไงครับ
เรานี่มีความอดทนมาก
อือฮึ
เพราะว่าข้อที่หนึ่งเรามีลูกคนเดียว
ครับ
เพราะนั้นเราจะทำทุกอย่างที่คิดว่าสามารถที่จะช่วยให้ลูกดีขึ้นได้
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ ดูแลเพื่อนเขาก่อน
อะฮะ
คือจะสอนลูกนี่โดยการผ่านเพื่อน
ต้องสอนผ่านลูกครับ
ผ่านเพื่อน
สอนเขาโดยตรงเขาไม่
ผ่านตอนเดินไม่ได้
เอาเราจะต้องสอนเพื่อนเขาเนี่ย
ครับผมอืม เหมือนเขาไม่รับนะ
ใช่ใช่เขาไม่รับคิดว่าในเมื่อคุณ
อือฮึ
ไม่อยู่นิ่ง
อือฮึ
ก็ต้องหากิจกรรมให้ทำไม่ต้องหยุดนิ่งเลย
อะฮะ
ก็เริ่มต้นจากให้ไปเรียนเทนนิส
ครับผม
ซ้อมมันทั้งวันทั้งวี่ทั้งวัน
เขามีความสนใจอยู่เลยหรือเปล่าครับเทนนิสหรือว่า
เขาก็สนใจแป๊บเดียว
อือฮึ
เขา จะสนใจเลย
เขาจะสนใจอะไรคือแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ครับ
ถ้าให้เขาทำซ้ำๆซากๆเขาบอกเขาเบื่อพอถึงชั้นป.6 แล้วเนี่ยพอจะเข้าม.1
ครับผม
เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีอย่างอื่นที่ฝึกสมาธิให้เขาได้ดีขึ้นกว่านี้ก็คือดนตรี
อืม ดนตรี
เรามองเห็นว่าดนตรีมันน่าจะมีประโยชน์
อือฮึ
ครับ
ครับผม
ไปจ้างนักดนตรีคาเฟ่สอน
อา
นักดนตรีเขาก็งงอ่ะครับอยู่ๆก็มาติดต่อบอกให้สอนลูกเขาบอกเขาก็เล่นเล่นแบบ
อะฮะ
by heart คาเฟ่นะครับแบบคาเฟ่อ่ะ
ครับผม
ก็พื้นฐานทางโน้ตก็ไม่แน่น
อือฮึ
ไม่แน่
อือฮึ
เนื่องจากเขาเล่นแบบ
ไม่มี
by heart
อือฮึ
ครับ
คือเล่นด้วยความจำทีนี้พอดนตรีเข้ามาปลูกฝังลูกเล่นคนเดียวไม่ได้
ครับ
มันต้องเป็นวง
อะฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะอาศัยเพื่อนๆในวงมาบีบเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเราก็ไปจัดแจงหาเพื่อนมาฟอร์มวงให้
ใช่
ครับ
ลูกอือฮึ
ใช่ใช่แล้วเราก็โยนความรับผิดชอบไปที่เขาว่าคุณเป็นหัวหน้าวงนะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องบริหารจัดการวงให้ได้
บริหารเพื่อนอะไร
ครับผม
เพื่อนไม่มาซ้อมคุณก็ต้องไปตาม
กันนะ
อือฮึ
เพื่อนทำไม่ถูกคุณก็ต้องสอนเพื่อนเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบ
ครับ
ที่เข้ามาสู่เขาเนี่ยมันมากมาย
เหมือนกับต้องบังคับเขาไปในตัว
ใช่
บังคับไปในตัวครับ
เขาไม่รู้
อือฮึ
ว่าเรากำลังล้อมรั้วให้เขา
ครับผม
คือเราต้องใช้วิธีการแบบนั้น
อือฮึและจากระดับเล็กๆอย่างนั้นนะฮะได้ข่าวมาว่า ลูกชายอาจารย์ไปไกลนะครับถึงระดับแข่งขันระหว่างประเทศอะไรตะกี้ที่แอบพูดไปนิดนึง ลงลึกให้ฟังนิดนึงครับว่าไป
อ่า
ใช่
ไงมาไงครับ
ครับ
คือเขาเนี่ยก็เขาจะ arrange เพลงเอง
ครับผม
ในวัยที่อยู่มัธยมนะคะ
อือฮึ
ม.4 เนี่ยก็พอดีมันมีหนังสือเข้ามาจากกรุงเอเธนประเทศกรีซมันเป็นเยาวชนต่อต้านการสูบบุหรี่นานาชาติ
ครับ
ซึ่งเขาจะจัดปีเว้นปีนะคะพอเข้ามาเราก็เลยลองดูสักตั้งไหม
ครับ
ก็ทุ่มเทเงินทองไปไปเข้าห้องอัดที่โคราชอะไรแล้วก็ให้เขาก็จะรวบรวมเพื่อนเขา
ครับผม
คือจะใช้ดนตรีไทย
อือฮึ
กับดนตรีสากลเข้ามาผนวกกันแล้วก็ร้องเป็นภาษาอังกฤษ Undependent ฮะ
อ๋อเอามา mix กัน อะฮะ
ชื่อเพลง Undependent on Drugs
ครับผม
ก็ปรากฏว่าได้ที่3ดนตรีชุดนี้เนี่ยการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาจะจัดงานปีเว้นปีนะคะ
ครับผม
ก็ปรากฏว่าพี่คอนเนี่ยคือคว้ามา5เหรียญ
ครับ
หลังจากที่เขาได้ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้วเขาก็เลยได้รับพระราชทานเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาศิลปวัฒนธรรม
อือฮึ
เนื่องจากไปได้เหรียญรางวัลตรงนี้ ตอนไปครั้งแรกเขาได้เหรียญทองแดง
ครับผม
แต่หลังจากที่เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้มากขึ้นเขาได้เหรียญทอง
ครับผม
แต่ตอนนี้เขาจะตัดนักร้องออกเขาจะทำดนตรีอย่างเดียว
อา
ดนตรีที่สื่อถึงการต่อต้านการสูบบุหรี่นี่แหละ
เป็น music เพียวๆ
เป็น
ถูก
เลย
เพียวๆเลยครับ
ต้องใช่ค่ะ
อือฮึ ครับผม
เป็นดนตรีล้วนๆเลยว่า
อือฮึ
ทำยังไงจะสื่อออกมาแล้วให้คนฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยบุหรี่มันน่ากลัวนะ
อะฮะขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับผมแล้ว อาการสมาธิสั้นที่เป็นมาแต่เด็ก ตอนโตขึ้นยังมีผลอยู่ไหมครับหรือว่าหายไปแล้วหรือว่าได้รับการรักษาแล้ว
ยังมีอยู่
อือฮึ
มีผลอยู่ครับไม่หายเพียงแต่ว่าวุฒิภาวะ
มีอยู่ค่ะ
ครับ
เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อือฮึ
ความเข้าใจในกฎกติกาของสังคมและการอยู่ร่วม
ครับ
ทางแพทย์ก็บอกว่ามันไม่ได้หายไปเพียงแค่อาจจะลดลงหรือบางคนอาจจะเพิ่มมากขึ้นก็ได้ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กและสังคมที่เขาเจอ
ครับผม อืม ครับผม
ในช่วงที่เขา มีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นครับทางเราอาจจะโชคดีตรงที่ว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ มันตรงกับทฤษฎีที่ทางแพทย์พูดเท่านั้นเองจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกครับตอนนั้นนะ
ครับผม อือฮึ
เราเพียงแค่ว่าเรามีความรัก เท่านั้นเอง
ครับ
นะที่ป้อนเข้าไปว่าอะไรควรจะต้องเป็นยังไงอยู่บนพื้นฐานของตัวนี้
ครับผมก็ถือว่าการเลี้ยงดูนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ถือว่ามีผล
ฮะ
นะครับผม
มีผลอย่างมากตัวนั้นคือตัวบำบัดคือพฤติกรรมบำบัดเนี่ยก็คือ
มี มากทีเดียวค่ะ
สังคมสิ่งแวดล้อมและความรัก
ครับผม
คือจะใช้อย่างอื่นไม่ได้เท่าที่ผมได้ปรึกษากับจิตแพทย์นะที่คุยกับจิตแพทย์หลังจากที่รู้แล้วครับ
อ่าฮะ ครับผม อือฮึ ครับผมทีนี้คุณผู้ชมตอนแรกนะฮะอย่างที่เราบอกกันว่าเราจะมาคุยถึงไม่ใช่เพียงแค่ลูกชายของอาจารย์เท่านั้นแต่ว่ายังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นลูกๆของอาจารย์เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นลูกศิษย์ล่ะทีนี้
ครับ
นะครับผมที่อยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ได้ไปสร้างชื่อเสียงมานะฮะสร้างความภาคภูมิใจให้กับอาจารย์นะครับแล้วก็โรงเรียนรวมถึงคนไทยทั้งประเทศด้วยจะเป็นยังไงตามช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงและช่วงนี้คือช่วงก้าวไกลไปกับโกกิก้าวไกลไปกับโกกิวันนี้เรามีเรื่องราวเคล็ดลับความอร่อย ในเรื่องของเค้กน้องๆหลายคนนะคะ เวลาทำขนมเค้กเนี่ยก็ต้องอยากจะให้เค้กนั้นหนานุ่มและก็น่ารับประทาน มีเคล็ดลับง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่น้องๆนะคะ เติมน้ำเดือดปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และก็น้ำส้มสายชูปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะเข้าไปในส่วนผสมนะคะ ก่อนที่ส่วนผสมนั้นจะเข้าสู่เตาอบ เมื่อเค้กออกมาก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็น่ารับประทาน น้องๆคะในเรื่องของการเรียนก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าเรานะคะมีเคล็ดลับดีๆ แล้วก็มีการเพิ่มพูนความรู้อยู่สม่ำเสมอ เพียงเท่านี้น้องๆก็จะสามารถเป็นผู้ที่มีความรู้ และก็เก่งกว่าคนอื่นๆได้ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2กับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับช่วงแรกเราคุยเรื่องลูกชายของอาจารย์ไปแล้วนะฮะน้องการันนะครับผมตอนนี้เราจะมาเจาะเรื่องของลูกศิษย์อาจารย์มากดีกว่าได้ข่าวมาว่าสร้างชื่อเสียงไปไกล
ครับ
ระดับโลกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับผมอาจารย์
เกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์อัตโนมัติระดับมัธยมศึกษา
อือฮึไปยังไงมายังไงครับเล่าจุดเริ่มต้นเลยดีกว่า
ก็เมื่อเรามองเห็นว่าเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์นี้นะคะมีความสำคัญต่อเด็กในปัจจุบันนะคะเราก็พยายามส่งเสริม
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ใช่ครูคอมพิวเตอร์
อือฮึ
ทั้งคู่นะคะอาจารย์สกลนี่สอนช่างกลโรงงานดิฉันก็สอนวิทยาศาสตร์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือความตั้งใจอย่างแท้จริงที่จะให้ลูกศิษย์เราเนี่ย
ครับ อือฮึ
เขาเรียนรู้ให้ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะแสวงหาว่าใครบ้างอะไรบ้างที่ทำให้ลูกศิษย์เราจะเรียนรู้ได้
ครับ
ก็นำมาให้เขาได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกเขา
อือฮึ
จนกระทั่ง ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ครับผม
ค่ะคือสามารถที่จะนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองได้ในเวทีโลก
อ่าฮะ ครับ
อย่างน้อยๆต่างชาติเนี่ยก็ต้องยอมรับความรู้ความสามารถของเด็กไทย
ต้องได้ยินชื่อไทยแลนด์บ้างแหละ
ใช่ธงชาติไทยเนี่ยมีโอกาสโบกสะบัดอยู่บนเวที
นะฮะ
บน
โลกหลาย
ครับผม
เวที
ครั้งแล้ว
อือฮึ
โดยเฉพาะของเราเนี่ยเรานำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยถึง5เหรียญแล้ว
ครับผม
ค่ะปีที่แล้วหมาดๆก็คือขึ้นไปโบกอยู่ที่อาบูดาบี
อืม
ประเภทพูดกันไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะคนละภาษากันนะแต่ว่าความสามารถเราไม่แพ้ใคร
คนละภาษา ไม่แพ้ใครเขาพูดเขาพยายามจะอธิบายอะไรมามากๆเราก็ไม่เข้าใจเนื่องจากว่า
อ่าฮะ
เด็กไทยไม่พูดภาษาอังกฤษอ่อนมากแข็งไม่แข็งแรงอ่ะ
ครับผม อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราได้เหรียญทองแดงกลับมา
ครับผม
ถ้าเราเข้าใจภาษาอังกฤษดีเหมือนประเทศอื่นๆเราจะต้องได้เหรียญทอง
ไม่แน่เนาะเหรียญทองเหรียญทองก็ต้องเป็นของเราสักวันหนึ่งทีนี้ถามจุดเริ่มต้นอย่างที่บอกไปว่าน้องๆที่มีความชอบต่างๆกันอย่างนี้อาจารย์ไปหาเจอได้ไงฮะว่าแต่ละคนมีความสามารถยังไงแล้วมารวมทีมกันได้ยังไง
ต้องได้เหรียญทอง
เราไม่ได้ไปหาเด็กหรอกครับ
ครับ
เด็กมาหาเรา
เด็กมาหาเรา
เด็กเข้ามาเป็นฝ่าย
แล้ว
ในช่วงตอนนี้นะครับ
อ่า
ถ้าพูดถึงตอนเริ่มต้นตอนแรกๆนะก็คือ มันเริ่มต้นจากการที่ปฏิรูปการศึกษาปีนั้นมีการปฏิรูปการศึกษา
ครับผม
ครับทางโรงเรียนก็นำครูนำนักเรียนนี่มาศึกษาดูงานครับที่ศูนย์สิริกิติ์
ครับ อือฮึ
นั่นคือจุดเริ่มต้นในตอนแรกๆนะครับ
อือฮึ
มาก็เห็นเด็กส่วนกลางอ่ะภาคกลางอ่ะหรือเด็กส่วนกลางเขาเล่นหุ่นแล้ว
ครับผม อือฮึ
ครูกับนักเรียนก็มายืนมองว่าเขาเล่นอะไรมันเป็นของเล่นที่ดูน่าสนุกมาก
ตอนนั้นมันยังใหม่อยู่ด้วย
ตอนนั้นครับคือมันยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่
ครับผม
ด้วยครับมาดูงานก็ซื้อเลยครับ
อือฮึ
ก็ผู้ปกครองเขาเลยแหละครับ
หุ่นตัวแรกนี้ก็เงินผู้ปกครองกับเงินครู
ลงขันกัน
20,000 ใช่ค่ะ
ลงขัน
ลงขันกันก่อน
โรงเรียนให้10,000
ครับผม
ค่ะตอนนั้นหุ่นมัน20,000 นะ
ครับผม
ก็ครูก็ออก5,000
อ่าฮะ
อีก5,000ก็เด็ก3คนช่วยกันออก
ช่วยกันออก
ใช่ค่ะ
ครับ
คลำ
นั่นแหละเป็นหุ่นตัวแรก
คลำผิดคลำถูกกันอยู่นานไหมครับกว่าจะประสบความสำเร็จ
เราปี45เนี่ยแมตช์แรก
ครับผม
เราแพ้ยับเยิน
อ่า
พอแมตช์ที่2ปลายปีเราไม่ยอมแพ้แล้ว
ไม่รู้สึกท้อเลยฮะบางทีไปแข่งมาอย่างนี้เราก็เตรียมตัวเหมือนกันนะอยู่ดีไปแข่งแล้วแพ้อย่างเงี้ย
เราแพ้ครั้งเดียว
ครับผมเพียงแค่ครั้งเดียว
ใช่เพราะว่า ครั้งเดียวเท่านั้นคือจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นมาเราไม่ม
นี่คือครั้งที่สองี
คำว่าออกไปแล้วแพ้กลับมาไม่มี
รางวัลที่ไปแข่งมาตะกี้แอบเกริ่นๆมาแล้วได้ยินว่ามาเยอะอยู่ให้อาจารย์เล่าเป็นลำดับหน่อยไหมฮะว่าปีไหนได้